ลงที่เราเอาไปพ่นคราวก่อนนะคะ ค่ะพี่คะ อันนี้เราพ่นไปแค่หนึ่งครั้งใช่ไหมที่คราวก่อนเนาะ
ครับครับ
แล้วพ่นทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นกล้าจนถึงต้นใหญ่ใช่ไหมคะ
ทั้งสวนเลยครับทั้งสวนเลยแล้วมีแต่คนรอบข้างนี่ถามว่าใช้
ทั้งสวนเลยนะ ใช้อะไร
ใช้ใช้ใช้อะไร
มันถึงได้ติดดกงี้ใช่ไหม
ครับครับ ตอนดูสวนข้างๆฮะสวนข้าง
มันห่างนะ แต่ของเรานี่เป็นไงมั่งพี่ภูมิใจเนาะ
ๆครับครับ
เห็นปีนี้นี่ผลผลิตเต็มที่เลยนะ
ตั้งแต่เต็มที่ครับ
ใช่ก็ออกทุกข้อแล้วแบบทุกเม็ดจริงๆอะ่ะ
อืม
ครับครับสมบูรณ์ทุกสมบูรณ์ทุกเม็ดครับ
สมบูรณ์มากนะคะสมบูรณ์มาก แล้วรอบนี้เราจะเอายีนพลัสมาพ่นขยายเซลล์ผลให้เขามีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มีน้ำหนักเนาะ ไม่ใช่อย่างเดียวนะ
ครับ
ได้น้ำหนักด้วย เพราะว่ามวลของแป้งของน้ำตาลมันจะเพิ่ม
ครับครับ
อย่างเวลาพี่ชั่งพี่จะรู้เลยว่ามันต่างยังไงค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ลองไปจับภาพที่ต้น
อ่าตอนนี้เราก็มาที่เขาเรียกว่าเป็นเรือนชำกาแฟนะฮะบนดอยช้างที่เขาไปเห็นผลจากข้างล่างนะฮะบ้านพลเอกยงยุทธแล้วเขาเลยเอามาใช้ บนดอยก็เห็นนี่ฮะคือความแตกต่างเดือนเกือบเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนะฮะเนี่ยเนี่ยเราเห็นภาพ ภาพนะฮะเดือนวันนี้ก็เป็นวันที่เอ่อยี่สิบห้ากรกฎาคมปีห้าเจ็ดนะฮะหรือตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะเรือนชำนะฮะ นะฮะทั้งหมดเลยนะฮะนี่คุณนิ่มนะฮะก็ทำการวิจัยดูนะฮะ นะฮะนี่ทั้งหมดเลยนะครับให้เห็นภาพเลยครับติดดกมากเลยฮะ จนกระทั่งคนเขาถามว่าใช้อะไรนะล้านนานาโนยีนพลัสเนี่ยหาซื้อที่ไหน ยังไงนะฮะ นะตอนนี้เรากำลัง มีความรู้สึกว่าเราไปสาธิตที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีคนตอบรับเราดีใจนะฮะเพราะเราจะได้ลดต้นทุนให้แก่เกษตรกรนะครับทั่วๆไปนะครับนี่ผมก็จะถ่ายทำทั้งหมดเลยฮะ ตอนนี้ก็หน้าที่ดอยช้างนะฮะก็เอาสวนนี้แหละครับที่มาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะบนดอยช้างนะครับ นะฮะนี่ทั้งหมดนะฮะเราจะทำให้เห็นภาพ นะเขาฉีดทั้งไร่นะฮะ ทั้งสวนเลยนะฮะ นี่ฮะ จนเขา สนใจว่า จะเอายังไงซื้อที่ไหนกันนะฮะอันนี้เราเป็นไร่เลยนะฮะ เขาให้เรามาถ่ายทำนะฮะแล้วให้มาดู นะครับ นะฮะ เราให้เห็นนะฮะนี่ก็ที่ดอยช้างนะครับ นะฮะออกมาเป็นพวงเลยนะฮะ รู้สึกจะออกเอ่อพวงเนี่ยเอ่อ กับเอ่อบ้านพี่ยงยุทธนี่นี่น่าจะพวงมากกว่าด้วยซ้ำไปนะนั่นอยู่ข้างล่างนะฮะไม่ได้อยู่อากาศที่ของเขานะครับยังออกมาขนาดนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นต้นกล้านะฮะ เป็นต้นกล้านะฮะต้นกล้าที่ที่เขาพัดจองใช้ของเราหมดเลยฮะ นี่ฮะตอนนี้ก็มัน เกิดขึ้นเยอะเลยนะฮะเกิดขึ้นเยอะเดี๋ยวผมจะลงไปนะ เออมีเป็น เป็นหมื่นต้นนะฮะกาแฟที่เขาเพาะชำเอาไว้นะฮะ ตัวนี้ก็เห็นภาพหมดแล้วนะฮะอันนี้ผมจะให้เห็น นะฮะเนี่ยเขาใช้ของเราเขาจะพิสูจน์นะฮะ ปรากฏว่าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะผมจะไปทั้งซ้ายทั้งขวาให้เห็นภาพนะฮะว่า ว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหนใบเนี่ยมันแพบเลยนะฮะ ใบมันแพบเลยนะฮะเห็นทั้งใบทั้งอะไรที่สวนข้างๆแล้วเขาบอกงงเลยเขาไม่ ยังใบยังไม่มันไม่ใหญ่ไม่หนาแบบนี้นะครับ นะฮะนี่ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะให้เห็น ว่าทั้งไร่เลยนะ ตอนนี้ก็ จะมา เห็นกันนะฮะตอนนี้ก็ดอยช้างก็จะมีล้านนานาโนของเรานะฮะที่จะมาช่วยเกษตรกรให้ฟื้นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตแล้งนะฮะ เนี่ยครับทั้งไร่ฮะ บอกเป็นมีทั้งหมื่นต้นนะฮะ หมดเลยฮะทางขึ้นทางอะไรนี่ผมพยายามจะถ่าย ทางขึ้นทั้งสองข้างเลยนะครับสองข้างทางนะครับ นี่ให้เห็นหมดเลยฮะอันนี้คือ เอ่อผลงานชิ้นโบแดงของเราอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วลดต้นต้นจริงๆนะฮะ เขาบอกว่าปุ๋ย ที่ใช้มาเนี่ยใช้น้อยของเรานี่ตกเฉลี่ยไร่ไร่นะฮะเอาไปไร่ถ้าเกิดเป็นต้นก็ประมาณ เป็นร้อยขึ้นนะฮะ แค่หนึ่งร้อยบาทเองนะฮะแค่หนึ่งร้อยบาทเองอันนี้ผมก็พูดนะฮะให้ให้เห็นภาพ นะฮะว่าอันนี้คือความงดงามนะฮะ นะทางไร่นะฮะนี่ทางไร่เลยยังลงไปอีกไกลเลยนะฮะยังลึกเลยเพราะว่าเป็นที่เพาะกล้าแล้วก็เป็นที่กระจายกาแฟนะเพราะปีๆที่นี่ส่งกาแฟให้หลายหลายประเทศ นะฮะหลายหลายประเทศนะ นี่ก็เลยมาถ่ายทำให้เห็นภาพ นะฮะ ตั้งแต่ปากทางนะฮะที่เราถ่ายทำ นี่ก็คือต้นกล้านะฮะเป็นโรงโรง โรงเลี้ยงเลยนะทั้งโรงนะที่จะขยาย นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ
อันนี้พ่น
นี่ครับ นี่ก็คนที่ดูแลทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ นะ โอเคครับ
เทเดนอเทเดนอ